ไปพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจไปทางอื่นในขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่นี่ให้นึกว่าเราไม่ได้ทำการงานอย่างอื่นทั้งหมดการงานทางกายยุติลงแล้ว มันยังการงานทางใจถึงแม่กายจะนั่งนิ่งๆิ่งอยู่แต่ใจมันไม่นิ่งแบบนี้เรามาทำใจให้มันนิ่งต้องให้นึกอย่างนั้นถ้าไม่กำหนดลงอย่างนั้นแล้วใจนี่มันจะไม่หยุดนิ่งเลยเมื่อเรามีจุดประสงค์อย่างนั้นก็น้อมสติลงไป หายใจเข้าก็เพ่งลงไปให้ถึงความรู้สึกหายใจออกก็พยายามทำความรู้สึกโยที่ความรู้อย่าไปรู้อย่างอื่นรู้อยู่ที่รู้นั่นแหละถ้ามันอยากจะคิดไปทางอื่นก็สะกดไว้มันต้องช่วยตัวเอง ต้องสะกดไว้ด้วยสติด้วยขันติความอดทนความอดทนนี่แนหะชื่อว่าเป็นยอดแห่งธรรมทั้งหลายอะไรอะไรก็สู้ความอดไม่ได้ถ้าขาดความอดซะอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้สมาธิก็ไม่เป็นจิตก็ไม่สงบ เพราะกิเลสมันรบก,กวนกิเลสมันผลักดันให้จิตคิดมันไม่ให้หยุดแบนนี้เราก็สร้างขันติความอดทนขึ้นมาสกัดกั้นมันไว้ไม่ให้มันคิดความคิดนี่มันเป็นเหตุให้เกิดกิเลส โดยเฉพาะเรื่องการ,รม,มวิตกมันชอบคิดไปในทางความรักความใคร่นั่นแหละเพราะนั้นเราต้องรู้ตัวหรือถ้าไม่คิดไปในทางความรักมันก็คิดไปในทางความชังมันท่องเที่ยวอยู่นี่แหละจิตใจอันนี้นะเราต้องรู้ทางเดินของจิต เมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้วแล้วก็สะกดมันไว้ไม่ยอมให้มันคิดไปตัวเองนั่นแหละไปว่าแล้วนะอดกั้นไม่คิดเพราะว่าจิตมีดวงเดียวและมันไม่ใช่มีหลายดวงอนะ่ะอันตัวเองไม่เป็นตัวเองแล้วมันไม่ได้เพราะนั้นต้องรู้ตัวจะรู้ตัวได้ก็เพราะว่า อาศัยสตินี่แหละมันยังเข้าไปถึงจิตนู่นถึงความรู้นู่นถ้าสติไม่ยังเข้าไปถึงความรู้แล้วมันก็ห้ามจิตไม่อยู่นั่นเองถ้ามีแต่จิตเฉยๆมมนมีสติประคองอยู่แล้วจิตนี่มันไม่ยอมหยุดนิ่งเลยต้องสังเกตดูให้มันรู้เมื่อ สติมันยังเข้าไปถึงจิตแล้วจิตมันก็หยุดคิดทันทีเลยเราสังเกตเอาตรงนั้นที่จิตมันหยุดคิดนี่เพราะอะไรหนอนี่นะเมื่อเรากำหนดดูก็รู้ได้เพราะขณะนั้นอะสติมันประจําอยู่กับจิตเลยมันไม่ระลึกไปทางอื่นต้องให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจวิธีนี้แล้ว แม่นจะ,จะเจริญกรรมฐานอย่างอื่นใดมันมันก็จเจริญไม่ได้เช่นถ้าจะบริกรรมพุทธโธอย่างนี้มันก็พุทธโธวิ่งออกนอกนู้นมันไม่ได้พุทธโธอยู่ภายในถ้าควบคุมจิตได้แล้วอย่างนี้นึกพุทธโธก็พุทธโธก็อยู่กับความรู้อัน,นั้นแหละความรู้อยู่ไหนพุทธโธอยู่ตรงนั้น เช่นนั้นมันจึงได้ผลจิตมันจึงสงบลงได้หรือกำหนดเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะถ้าไม่สกัดกั้นจิตนั้นให้นิ่งอยู่ก่อนมันก็จะไม่สามารถที่จะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้ได้ตลอดไปอ่ะเดี๋ยวมันก็คิดไปทางอื่นน่นแล้วมันไม่จับอยู่ลมหายใจเข้าออกเพราะฉะนั้นต้องสัก กัดกั้นความคิดความนึกทั้งหลายไว้ให้ได้ต้องสู้กันกันกบกิเลสให้ดีกว่าเราต่อสู้นะการภาวนานี่นะพูดกันตรงๆนะเราทำพิธีต่อสู้กับกิเลสหวังว่าที่จะเอาชนะกิเลสไม่ใช่อย่างอื่นได้ทีนี้ถ้าว่าบุคคลไม่ภาวนาแล้ว ปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลสนั้นกิเลสมันก็ไม่คุกคามจิตใจเท่าไรแล้ววนันนี้เพราะว่าไปตามอำนาจของมันแล้วมันก็ปล่อยให้จิตเป็นอิสระและ้วคิดไปเรื่อยไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ถือว่าตัวสบายนี่บางคนนะถือว่าตัวสบายได้คิดเพลินไปแล้วก็นึกว่าสบายนึกว่าใจทนไม่เป็นอะไร แคท,ที่จริงแล้วนั่นแหละมันกำลังเดินทางไปหาความทุกข์ความเดือดร้อนใจทีแรกนี่มันมันไม่ทุกข์ใจจริงแหละไปไปแล้วนะเมื่อกิเลสอันนี้มันเพาะตัวกันเข้ามีกำลังมากเข้าไปแล้วมันก็เผาจิตนี้ให้ร้อนแล้ววันนี้นะอ่ามันเป็นยางไน,นเพราะฉะนั้นน่ะ ก็จึงอาศัยความอดกั้นทนทานนี่นะก่อนอื่นนะเป็นหลักเลยต่อจากนั้นไปเรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกมันก็ต่อเนื่องกันไปได้มันก็ไม่เผลอหรือถ้าจะบริกรรมพุทโธอย่างนี้พุทโธมันก็ต่อเนื่องกันไปไม่ขาดสายอันนี้ เป็นวิธีเบื้องต้นที่เราจะต้องทำใจให้สงบต้องทำลงไปจริงๆทำเล่นไม่ได้เรื่องสะกดจิตให้อยู่ภายในนี่น่ะสำคัญนะถ้าใครสะกดจิตให้อยู่ภายในไม่ได้แล้วทำยังไงใจมันก็ไม่รวมลงไม่สงบเพียงสกัดจิตให้ ั้งอยู่ภายในนี่ยังไม่ใช่สมาธินะยังแต่แต่ว่าเป็นบทบาทเบื้องต้นทีนี้จิตที่มันเคยยึดถืออารมณ์ต่างๆไว้แต่ก่อนนู้นอาศัยตปะธรรมคือความอดทนอดกั้นอาศัยสติประกอบเข้าไปจิตมัน ไม่อ่อนแอมันเข้มแข็งแล้วมันไม่คิดส่งไปทางอื่นแล้วมันก็หยุดนิ่งอยู่ภายในนี่ทับกิเลสหรืออารมณ์ต่างๆที่จิตมันยึดถือไว้นั่นกิเลสตอนนะั้นมันทนอยู่ไม่ได้มันก็ถอนตัวออกไปหรือว่าอารมณ์ต่างๆที่มันค้างอยู่ในจิตมันก็ระง,งับไปถอนไปเพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมัน พออารมณ์ต่างๆเหล่านั้นถอนออกไปแล้วมันจะเกิดความรู้สึกเบาขึ้นมาไม่อึดอัดทีแรกมนันอึดอัดแล้วพอเมื่ออารมณ์นั้นถอนออกไปแล้วมันจะเบาปลอดโปร่งขึ้นมาเมื่อมันเบามันโปร่งแล้วแล้วมันก็รวมลงได้เมื่อมันรวมลงไปเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องได้สะกดอะไรแบบนี้นะมันเป็นเองมันนะบะนี้ เมื่ออารมณ์ต่างๆเนี่ยมันระงับไปแล้วมันมันก็รวมลงไปอยู่ที่เดิมของมันนะจิตนี่นะมันอยู่ที่เดิมของมันไอ้นี้เมื่อมันยึดอารมณ์ต่างๆไว้อยู่นี่มันก็ฟูขึ้นมาอ่ามันเป็นอย่างนั้นให้สังเกตดูดังนั้นเมื่อจิตมันเบามันโปร่งแล้วมันรวมตัวลงไปเป็นหนึ่งลงไปอ่ะนั่นแหละมันถึงเป็นสมาธิบปนี้นะแล้วก็ ต่อจากนั้นก็มีแต่สติประคองไว้ไม่ได้อดไม่ได้กลั้นอ่มไม่ได้คมแบบน,นี้นะมันได้คมแต่ทีแรกนี่แหละที่มันยังไม่รวมลงมันยังไม่ละอารมณ์ต่างๆนี่นะเราต้องได้ช่วยคมช่วยอดเบงั้นแล้วประกอบกับปรับลมหายใจนี่ให้มันสม่ำเสมอ อย่าไปหายใจแรงอย่าไปกั้นลมหายใจอันนี้ก็สำคัญพยยาหายใจให้สบายสบายค่อยผ่อนไปทีละน้อยละน้อยให้ลมหายใจมันค่อยละเอียดเข้าไปโดยลำดับอันนี้นับว่าเป็นกรรมวิธีสำหรับ ฝึกใจให้เป็นสมาธิคือให้ตั้งมั่นเป็นบทบาทเบื้องต้นสมาธินี่นับว่าสำคัญนะต้องให้เข้าใจความสำคัญของสมาธิก,ก็เมื่อจิตนี้ไม่ตั้งมั่นแล้วมันทำดีไม่ได้คนเรานะพูดไไง่ายๆแล้วก็ไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะรู้ความจริง ของชีวิตนี้ได้ตามเป็นจริงเพราะฉะนั้นจึงว่ามันสำคัญนั่นแหละอันสมาธินี่นะต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยการนั่งภาวนาอย่าไปรีบอยากจะรู้โน้นรู้นี่ทันทีต้องปรับจิตให้มันแน่วออยู่สะกก่อนอมันมันแน่วแน่จริงเหลือมันก็รู้ได้ตอนที่เราไม่ต้องข่มมัน ไม่ต้องอดกั้นอะไรมันก็อยู่ได้โดยลำพังเพียงแต่ปรับลมหายใจเข้าหายใจออกให้มันค่อย,อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปอย่างนี้นะนั่นก็รู้ได้แล้วว่าจิตมันตั้งลงแล้ววันนี้นะและอีกอย่างหนึ่งมันรู้สึกอิม่มต่ออารมณ์อิม่มต่อความคิดต่างๆลักษณะของจิตที่มันรวมลงเป็นสมาธินะ มันไม่อยากคิดไปไหนมันเบื่อมองเห็นว่าการคิดเลื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นไม่มีความสุขในความที่จิตนิ่งอยู่พร้อมด้วยสตินี่อันนี้มันสุขสบายมากไม่มีกังวลอะไรจิตใจนี้ถ้ามันไม่มีกังวลอะไรแล้วมันก็สบายที่มันไม่สบายนั่นเพราะมันกังวลห่วงหน้าห่วงหลังนุ่นน่นนี่น,น,นี่อยู่นั่นแหละ นี่เมื่อเมื่อเป็นอยู่เช่นนั้นแล้วก็หาความสุขไม่ได้ดะะนั้นให้พากันรู้จักความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ทําใจสงบลงนั่นแต่ว่ามันมันก็แท้จริงไปชั่วคราวก่อนเพราะว่าส,สมาธินี่เมื่อไปไปแล้วมันมันรู้สึกถอนได้ทีนี้เมื่อสมาธิมันถอน ออกมาก็ต้องเจริญปัญญาต่อคือว่ามันมันต้องการอยากรู้นั่นอยากรู้ความจริงของชีวิตนี่เมื่อจิตมันสงบลงไปแล้วเมื่อมันต้องการอย่างนั้น้วก็เอาอะไรบัณนี้พิจารณากันการพิจารณาอะไรก็ต้องพิจารณาอยู่ในความสงบนั่นแหละอยู่ในปัจจุบันนั่นนะอยู่ในอยู่ในความรู้อันนั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ส่งจิตออคิดส่งออกไปข้างนอกนู่นไม่ใช่นะถ้าแบบวิธีหนึ่งกับวิธีเพ่งกระสินวิธีเพ่งกระสินน้่มันทําได้ยากคนไม่สามารถจริงๆทํงทไม่ได้ต้องเพ่งเอาจริงๆริงเพ่งวัตถุในหนึ่งภายนอกเมื่อมันติดตาจิตใจแล้วก็จึงค่อยน้อมนิมิตอันนั้นเข้ามาภายใน ให้มันมากระจ่างอยู่ภายในนี่ถ้าไม่เพ่งกระสินอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเพ่งออกไปนอกพยายามเพ่งอยู่ภายในให้มันกระจ่างอยู่ภายในนี่ถ้ามันกระจ่างอยู่ภายในนี่มันก็เห็นอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าหลายส่วนเพราะว่า จิตนี่เมื่อมันมัวหมองอยู่ด้วยกิเลสอารมณ์ต่างๆแล้วมันแม้จะอาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้มันก็ไม่สามารถจะเห็นกายอันนี้ได้เพราะฉะนั้นะพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เพ่งอยู่ภายในนั่นเพ่งไปเพ่งมาอารมณ์ ที่ใจมันยึดถือไว้เนะี่ยมันลังงับไปแล้วจิตก็ผ่องใสขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเมื่อจิตผ่องใสแล้วเราจะนึกดูวอวัยวะร่างกายภายในนี่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็เห็นได้หรือว่าระลึกดูหลายส่วนก็เห็นได้พอนึกเท่านี้แหละภาพของอวัยวะส่วนนั้นก็จะปรากฏทันที เชียนึกถึงกระดูกสันหลังอย่างนี้นะกับซี่โครงอย่างนี้กระดูกสันหลังกับซี่โครงก็จะปรากฏนะคือว่าภาพของกระดูกสันหลังและภาพของกระดูกซี่โครงจะจะปรากฏในใจให้ใจได้เห็นแต่กระดูกซี่โครงกับซี่โครงนั่นกับโครงกระดูกนั่นแนหะ มันเห็นได้อย่างนั้นแล้วมันก็เพ่งอยู่นั่นเพ่งพินิษต้แบบนี้นะเออคนเรานี่เมื่อตายลงไปจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้วถ้าไม่เผานะทิ้งไว้บนดินนี่เนื้อหนังมังสาในเลือดเนื้ออันใดก็เบื่อเน่าละลายออกไปหรือไม่ฉะ่นั้นก็มีสัตว์อื่นมา กัดมากินไปเช็นพวกสุนนัขพวกกาพวกแรง้งต่างๆหมดนั่นแหละมันมาจิกกินไปมันก็หมดไปหมดไปในที่สุดก็เหลืออยู่แต่ร่างกระดูกเท่านี้เองกัดเพ่งดูแล้วก็สอนตนอยู่ในนั้นเละนี่ดูสิ คนเราเนี่ยแต่เมื่อบุญกรรมยังหล่อเลี้ยงชีวิตนี่อยู่ร่างอันนี้มันก็ยังไม่แตกกระจก,กระจายอตัดจากกันพอหมดบุญหมดกรรมที่หล่อเลี้ยงอุปธรรมบำรุงรูปกายอันนี้ไว้แล้วร่างกายอันนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยผลสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูกเท่านี้ยช่นไหนแต่จึงไปหลงรักหลงชังนักหนา จะั้นยึงไปปรารถนายิ่งนะักกรสอนตนเข้าไปอย่างนี้อันนี้ท่านเรียวกว่าปัญญาสอนจิตเข้าใจเมื่อเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วมันถ้าเกิดอุบายขึ้นอย่างว่านี่แหละถ้าใจยังไม่เป็นสมาธิแล้วอุบายต่างๆนี่ไม่เกิดแล้ว เมื่ออุบายมันเกิดมาแล้วมันก็มาสอนจิตนี่จิตนี่ก็ได้นิพิธาความเบื่อหน่ายในร่างกายอันนี้จะไม่เบื่อหน่ายยังไงเล่าก็มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงหมายเอาดวงจิตนี่แหละมาอาศัยอยู่ในสภาวะธาตุอันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วก็ทั้งโศกโครกโศกประปกด้วย มีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งามเมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญางนี้มันก็เบื่อหน่ายนั่นแหลในระยะนี่แหละที่ท่านกล่าวไว้ว่าในระหว่างสมถะเกียิปัฏนานี่นะมันจะเกิดวิปัสนูขึ้นบางทีมันก็มันจะเกิดเป็นภาพมาหลอกหลอน เข้าไปให้เกิดความเห็นเคลื่อนคาดจากความเป็นจริงไปคือว่ามันจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นแปลกแปกต่างๆขึ้นมาเดี๋ยวมีเส้นก็เกิดสีเกิดแสงอะไรแวววาวขึ้นมาทำให้เกิดความปลื้มใจแล้วก็สำคัญว่าตนได้บรรลุธรรมอันวิเศษ พอไปเห็นแสงเห็นสีต่างๆหมวนั้นขึ้นมาแล้วนึกว่าเป็นแสงธรรมสีธรรมอันวิเศษนั่นนี่อันนี้แหละมันมันทีทานเรียกว่าพิปลาราสนะให้เข้าใจถ้ารู้เท่าแล้วไม่เป็นไรถ้ามันเกิดเป็นแสงสว่างเป็นสีเขียวสีขาวสีแดงอะไรขึ้นมาก็ตามนะ่ย ถ้าหากว่ารู้เท่าว่ามันเป็นเพียงแค่นิมิตไม่ใช่ธรรมของจริงอย่างนี้เมื่อรู้เท่า่งนี้นะเราเราก็ไม่ใส่ใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันเมื่อมันปรากฏอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็หายไปอย่างนี้ใจก็เบิกบานยิ่งขึ้นแหละถ้าหาว่ามันเกิดแสงสว่างอย่างว่านะน,นะอืม ถ้ารู้เท่าก็เป็นวิปัสนาถ้าไม่รู้เท่าก็เป็นวิปัสนูปกิเลสไปทำให้ไม่ได้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงได้นี่ต้องให้เข้าใจไว้แต่บางคนมันก็ไม่เป็นไม่เกิดวิปัสนูปกิเลสอย่างนี้ขึ้นมาก,ก็ก็มี พิจารณาไปก็เห็นตามสภาพควาเป็นจริงไปเลยส่วนที่เป็นรูปก็ดีส่วนที่เป็นนามก็ดีอย่างนี้แหละส่วนที่เป็นรูปมันก็มีการแตกดับไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นแหละส่วนที่เป็นนามธรรมามันก็เกิดดับเกิดดับอยู่กับจิตนี้แหละเพราะนามธรรมามันเป็นอาการของจิตเกิดขึ้นที่จิตนี้เองนะ จิตไปสัมผัสกับร่างกายอันนี้แล้วก็เกิดเวทนาเกิดสัญญาเกิดสังขารเกิดวิญญาณขึ้นมามันเป็นยางน้นทีนี้ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อรูปแตกน้มก็ดับมันก็เป็นความจริงเนะี่ยเมื่อรูปอันนี้รูปกายอันนี้มันใช้การไม่ได้แล้วมันธาตุสีน่นี่มันแตกสามัคคีกันลงไปแล้ววันนี้ความรู้สึก ตั้งแต่บนศีรษะนั้นลงมาจนถึงเท้าไม่มีเลยว่าเมื่อจิตยังไม่ถอนออกจากร่างนี้มันก็จะไปรู้สึกอยู่แต่ในหน้าอกเท่านั้นเลยพอจิตนี้ออกจากร่างนี้แล้วความรู้สึกก็าหายหมดอย่างนี้นะดังนั้นอนะ่ะก็ต้องกำหนดรู้ว่านาม,รรมนันทำนี่เมื่อมันรูปมีอยู่ก็อาศัยรูปอยู่ พอรูปนี่มันแตกสลายลงน้ำเมา่อทำมันก็ดับไปตามกันแล้ววิปัสสนาญาณต้องกำหนดรู้ความเกิดความดับของรูปของนามอย่างนี้ต้องรู้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่หลงไม่ไหลเรียกว,ว่าละเสียได้ซึ่งอัตตานุทิฏฐิความที่เห็นว่าขันหานี่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ก็ระง,งับไปหรือว่าความเห็นอย่างนั้นมันก็ดับไปความรู้ความเห็นที่ว่านามรูปนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขามันก็เกิดขึ้นมาแทนแล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้มันกระจ่างอยู่ในใจนั่นเสมอไปพิจารณาทีไรเห็นแจ้งแล้วก็ปล่อยวางลงไปใจมันรวมอยู่พร้อมด้วยความรู้ความเห็น ในไตรลักษณญาณน,นั่นแหละปรากฏอยู่ในปัจจุบันเสมอเสมอไปเป็นอย่างนี้การเจริญวิปัสนาไม่ใช่ว่าจะต้องคิดเรื่อยเปื่อยไปไม่หยุดยั้งเลยอย่างนี้ไม่ถูกเมื่อคิดเมื่อพิจารณาเห็นแจ้งอะไรต่ออะไรตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวาง ลอยวางและจิตก็รวมอยู่ในปัจจุบันนี้พร้อมด้วยงานความรู้อย่างว่านั้นแหะ